ข่าวแรกของเรานะคะ จะพาไปดูนางเอกกำลังฮอตเลยนะคะ
อืม
กับละครที่ออนทางช่อง 7 ตอนนี้ดวงใจเจ้าป่าค่ะ
ค่ะ นี
ก็คือน้อง่แจมปาณิชดานั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าน้องแจมเนี่ยเขาห่างหายจากละครไปปีหนึ่งเต็มๆ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ทำรายการแบบคอนเทนต์ท่องเที่ยวนะคะแม่
อืม อ่าอ่าอ่า
กลับมาคราวนี้นะคะ ก็มาเล่นละครแบบแอคชั่นแฟนตาซีที่สำคัญเรื่องนี้
ค่ะ
น้องแจมพลิก character มาเล่นเป็นแบบนางเอกกวนๆซนๆบ้าง
อืม อ่า
เข้าป่าไปด้วย มีพลังพิเศษด้วยเรียกว่าหลากหลายเรื่องราวจริงโดยเฉพาะอากาศร้อน
อุ๊ย
น้องแจมบอกว่าโชคดีมากที่ละคร
ค่ะ อืม
ถ่ายเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
ถ้ามาถ่ายช่วงนี้รับรองว่าตายแน่เพราะว่าร้อนมากจริงๆ
โอ้โหตายแน่
จะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์น้องแจมกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะหลังจากที่หายไป1ปีเต็มจากหน้าจอช่อง7ค่ะกลับมาแล้วค่ะ ก็ในเรื่องนะคะดวงใจเจ้าป่ารับบทเป็นดวงใจ ในเรื่อง character ก็จะเป็นผู้หญิงแบบว่าแก่นเสียวกวนโอยแรงมาแรงกลับพี่วุฒิผู้กำกับ เขาอยากได้คนที่ character แบบนี้บอกว่ามันคือแจมมี่เลยเพราะเราเคยร่วมงานกับพี่วุฒิมาหลายครั้งแล้วเขาบอกว่าอยากดึงตัวตนความเป็นเราอะออกมาใส่ในตัวละครดวงใจ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเหมาะกับ character นี้มากๆ มันสนุก มันไม่เครียด มันสบาย ไม่ว่าเราจะเข้าฉากไหนอ่ะ มันจะมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง แต่ว่าในทางกลับกันคือเหมือนการเล่นให้เป็นตัวเองเยอะเกินไป มันก็ไม่ดี มันก็ต้องแบบมีความแบบอินเข้าไปในตัวดวงใจให้มากกว่านี้ด้วย อาจจะมีความเล่นใหญ่มากขึ้น คือตัวจริงเราอาจจะแบบไม่ได้กระโตกกระตากขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเราก็ต้องเล่นใหญ่ใส่ความเล่นใหญ่เข้าไปด้วย คือด้วยพี่วุฒิผู้กำกับอะค่ะเขาชอบให้เรา improvise เพิ่มเติมนอกเหนือจากบท เพราะว่าเขาจะได้ความเป็นธรรมชาติ ส่วนว่าเขาจะเอาไปตัดลงไหมตัดใช้ไหมหรือก็คือแบบแล้วแต่ดุลยพินิจของเขา แต่ว่าพี่วุฒิชอบให้เล่นอย่างนี้แล้วเราอะก็จะชอบไปเติมกับน้อง บางครั้งน้องก็ blank ไปเลย เราเติมใส่น้องเราก็ ไม่มีในบทนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือหน้างานล้วนๆ เพราะว่าเวลาที่เราจะด้นสดอะถ้าเราคิดไปก่อนมันไม่สดแล้ว แล้วมันจะไม่สนุกแล้ว แบบหลายๆฉากที่ฉากท้ายๆแบบเขาไอ้ด้นสดอะค่ะ มันจะต้องอยู่ท้ายๆก่อนที่จะคัดอย่างเงี้ย เราก็ด้นสดตอนนั้นเลย บางทีก็มีแซวน้องบ้าง เอาเรื่องจริงมาแซวอะไรอย่างเงี้ย เออใช่ค่ะ แบบในหัวฟูอย่างเงี้ยในบทก็ไม่มีเขียนเราก็พูดเองเลยว่าในหัวฟู ก็ในเรื่องคือเขาหัวฟูเราก็เรียกเลยในหัวฟู ใช่ใช่ป่าล้วนค่ะป่าล้วนๆเลย แต่ว่าโชคดีว่าเราถ่ายทำกันนะเมื่อปีที่แล้ว ถ่ายทำเสร็จสิ้นประมาณตุลาพฤศจิกา แต่พอข้ามมาปีนี้มันร้อนมาก แต่ปีที่แล้วอ่ะมันร้อนก็จริงแต่มันไม่เท่านี้ไง มันเลยยังมีความแบบคลายร้อนได้สบายมากกว่าปีนี้ ถ้ามาถ่ายปีนี้โอ้โหไม่ไหวแน่ๆใช่ค่ะแต่เป็นคนซีเรียสเรื่องผิว จำทากันแดดตลอด แล้วเวลาเข้าป่า โดนทั้งฝุ่นโดนแดดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วทากันแดดอีกมันจะเหนียวแต่เราไม่สนนะเราทาใช่เราทับไปเลยให้มันเหนียวก็เหนียวแต่ว่าเราทาไว้ก่อนแล้วก็กินยาด้วย กินยาแบบกันแดดอะค่ะ ช่วยได้นะช่วยได้ช่วยได้เยอะมากๆแล้วก็วิธีคลายร้อนอื่นๆก็คือมีตู้แอร์ พกตู้แอร์ไป ใช่เพราะว่าอย่างน้อยอะเราได้นั่งพักสักแป๊บหนึ่งอะแล้วได้เอาหน้าไปจ่อแอร์เย็นๆสักแป๊บหนึ่งอะมัน fresh ขึ้น
ต้องบอกว่าเป็นคุณสวยมากความสามารถที่สำคัญละครเขาเรตติ้งดีมากเลยค่ะ
นี่ ใช่ค่ะ
ดวงใจเจ้าป่า